สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ ศิลปะแห่งการให้อภัยค่ะ การปล่อยวางแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้า เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอ่อบทความเอกสารที่เราได้รวบรวมมานะคะ
ครับผม
คือเรื่องให้อภัยเนี่ยพูดเหมือนง่ายนะคะ แต่เอาเข้าจริงนี่ อืมทำยากเหมือนกัน การที่เราแบกความรู้สึกเอ่อโกรธหรือไม่พอใจไว้นานๆนี่มันมันหนักนะ
ใช่เลยครับ มันเป็นภาระทางใจจริง ๆ ซึ่งอ่าการที่เรามาสำรวจเรื่องนี้กัน ก็เพื่อจะเข้าใจมากขึ้นครับว่าทำไมการให้อภัยถึงสำคัญ แล้วทำไมถึงถูกมองว่าเป็นเหมือนศิลปะอย่างที่คุณว่าเลย คือต้องฝึกฝนกัน
ค่ะ
แล้วมันเกี่ยวกับการเติบโตของเรายังไงบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในเอกสารเนี่ยมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเริ่มที่การให้อภัยตัวเองก่อนเลย ทำไมคะ ทำไมต้องเริ่มที่ตรงนี้
อ๋อ ครับ
มันไม่ใช่แค่บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรกับเรื่องที่ผิดพลาดไปแล้ว ใช่ไหมคะ เหมือนมันมีอะไรลึกกว่านั้น
ใช่ครับ คือเอกสารชี้ว่ามันเป็นการยอมรับความเป็นมนุษย์ของเราเองนะครับ ไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เราทำมันถูกนะ แต่คือการยอมรับว่าเราก็ผิดพลาดได้ เรียนรู้จากมัน แล้วก็เอ่อให้โอกาสตัวเองได้เริ่มใหม่จริง
อืม เหมือนปลดล็อกตัวเองก่อน
ๆ ครับ ครับ เปรียบเหมือนการปลดโซ่ตรวนทางอารมณ์ที่มันมัดเราไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราอ่อนแอนะ แต่มันคือการแสดงความเมตตาต่อตัวเอง เพื่อให้เรามีแรงก้าวต่อไปได้
เข้าใจเลยค่ะ คือถ้าเรายังจมอยู่กับความรู้สึกผิดกับตัวเอง มันก็ยากที่จะไปต่อ หรือไปให้อภัยคนอื่นได้จริง ๆ เนาะ
ถูกต้องครับ มันเป็นฐานที่สำคัญมาก
แล้วพอเราเริ่มจัดการกับตัวเองได้แล้ว เรื่องถัดมาที่มักจะยากขึ้นไปอีกขั้น ก็คือการให้อภัยคนอื่น ใช่ไหมคะ ในเอกสารพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องนี้ก็อืมสำคัญไม่แพ้กัน
มันไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันโอเคแล้ว หรือต้องกลับไปดีกันเหมือนเดิม อันนี้เข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เอกสารย้ำชัดมากว่าไม่ใช่แบบนั้นเลย หัวใจหลักจริง ๆ ของการให้อภัยคนอื่นคือ การปลดปล่อยตัวเราเองต่างหากครับ
ปลดปล่อยตัวเราเอง
ใช่ครับ ปลดปล่อยจากความโกรธ ความแค้น ความขุ่นมัวที่มันเกาะกินใจเรา มีการเปรียบเทียบที่ผมว่าเอ่อชัดเจนมากนะครับ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมาคือ การที่เรายึดความโกรธไว้เนี่ย มันเหมือนกับเราดื่มยาพิษ แต่ดันไปหวังให้คนอื่นตายนะครับ
โห อันนี้เห็นภาพเลยค่ะ แย่เลยนะเนี่ย
ครับ เพราะงั้นการให้อภัยในที่นี้คือการเลือกครับ เลือกที่จะเอาความสงบสุข คืนมาสู่ใจเราเอง มันคือความเข้มแข็งนะ ไม่ใช่อ่อนแอเลย
อืม แต่ก็มีคำถามต่อยอดนะคะว่า แล้วถ้าถ้าคนที่เราควรจะให้อภัย เขาไม่เคยขอโทษเลย หรือดูไม่รู้สึกผิดอะไรเลยล่ะคะ การให้อภัยมันจะดูเหมือนไม่ยุติธรรมหรือเปล่า ในเอกสารมีพูดถึงมุมนี้ไหมคะ
มีครับ มีพูดถึงอยู่เหมือนกัน คือความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เนี่ย เป็นเรื่องปกตินะครับ เข้าใจได้เลย แต่ในบริบทนี้การให้อภัยมันไม่ใช่การให้ของขวัญกับคนทำผิดนะครับ แต่มันคือการให้อิสรภาพกับตัวเราเอง
อิสรภาพ
ครับ คือการตัดสินใจว่าเราจะไม่ยอมให้การกระทำแย่ๆของคนอื่นมาควบคุมอารมณ์ หรือกำหนดชีวิตเราอีกต่อไปแล้ว มันคือการดึงอำนาจกลับมาที่เรานะครับ
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ เป็นการเลือกเพื่อตัวเราเอง จริง ๆ แล้วคำถามสำคัญคือ แล้วเราจะฝึกศิลปะการให้อภัยนี้ได้ยังไงบ้างคะ มีเอ่อแนวทางหรือขั้นตอนแนะนำไหมคะ
มีครับ ในเอกสารก็สรุปเป็นแนวทางไว้ค่อนข้างกระชับดีครับ มีประมาณนี้ครับ ข้อแรกคือต้องรู้ทันความรู้สึกตัวเองก่อนครับ อย่าไปกดมันไว้ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ความโกรธ ยอมรับไปเลยว่า เออ เรารู้สึกแบบนี้นะ
ค่ะ รับรู้ก่อน
ครับผม สอง คือ พยายามทำความเข้าใจ อาจจะลองมองในมุมของอีกฝ่ายดู หรือเข้าใจที่มาที่ไปของความรู้สึกเราเองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับเขานะ แค่พยายามเข้าใจ
เข้าใจบริบท
ใช่ครับ สาม อันนี้สำคัญมาก คือตัดสินใจที่จะปล่อยวางครับ คือต้องเลือกจริง ๆ ว่าเราจะไม่แบกความรู้สึกหนัก ๆ นี้ไว้อีกแล้ว
เป็นการตัดสินใจเลย
ครับ แล้วก็ สี่ ให้เวลาตัวเองครับ การให้อภัยมันเป็นกระบวนการนะ ไม่ใช่กดปุ่มแล้วหายเลย ต้องใช้เวลา
ค่ะค่ะ
สุดท้ายข้อ ห้า เมตตาต่อตัวเองด้วยครับ อย่าเพิ่งไปกดดัน หรือตำหนิตัวเอง ถ้ามันยังทำไม่ได้ทันที ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
อืม ฟังดูเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ทั้งความเข้าใจตัวเองแล้วก็ความตั้งใจจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่การลืม แต่คือการเรียนรู้แล้วก็เลือกที่จะไม่ให้เรื่องในอดีตมาทำร้ายปัจจุบันของเรา
ถูกต้องเลยครับ สรุปคือไม่ว่าจะให้อภัยตัวเองหรือคนอื่น การฝึกฝนเรื่องนี้ก็เหมือนเราได้กุญแจดอกสำคัญมาเลยครับ ที่จะช่วยปลดล็อกเราจากเอ่อพันธนาการทางอารมณ์ต่างๆ แล้วก็เปิดทางไปสู่ความสุข การเติบโตหรือศักยภาพอื่น ๆ ในตัวเรา ที่อาจจะถูกบดบังไว้นะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแต่ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ อาจจะต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกัน คือเวลาที่เราเลือกที่จะไม่ให้อภัยใครสักคน หรือแม้กระทั่งไม่ให้อภัยตัวเองเนี่ย เรากำลังยอมให้อดีต หรือคนคนนั้นเข้ามามีอำนาจเหนือปัจจุบัน แล้วก็อนาคตของเรามากน้อยแค่ไหนกัน วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการมาร่วมสำรวจเนื้อหาเรื่องนี้กันค่ะ
ยินดีครับ